เกื้อกันเกื้อกูลนี่ถือว่าเป็นวิถีพุทธนะ บอกแล้วว่าวิถีชุมชนชาวพุทธนี่เป็นเป็นวิถีของสันติ เป็นวิถีของครอบครัวใหญ่เป็นวิถีของ เอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน เพราะนั้นเองเราได้ปลูกฝังมาตั้งแต่บรรพชนเราแล้วในเรื่องเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นผู้ที่รู้จักให้เป็นผู้ที่รู้จักความเคารพแล้วก็เคารพต่อคนอื่น เพราะนั้นเมื่อใดที่เรามีความเคารพต่อกันเนี่ย เราจะมีความอ่อนโยนก็คือแบ่งปันกัน ให้กัน อย่างที่เรามีเรามีคำคำคำหนึ่งของโบราณว่าข้าวบ้านเหนือเกลือบ้านใต้ ใครมีอะไรก็แบ่งปันกันกินเพราะนั้นเองเนี่ย สังคมชาวพุทธถือว่ามันอยู่ในในในสายเลือดของของคนไทยอยู่แล้ว นะสายเลือดของคนไทยอยู่แล้วในการเกื้อกันแล้วก็เกื้อกูลในสิ่งที่เราจะพึงมีแบ่งปันกันให้ โดยเฉพาะสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่อบอุ่นนะเป็นสังคมที่อบอุ่น วัดเนี่ยมันเป็นศูนย์กลางของจิตวิญญาณเป็นต้นแบบ เป็นต้นแบบของจิตวิญญาณเป็นต้นแบบของผู้ให้ โยมเอง ก็เรียนรู้ในการให้โดยการที่เรามาเรียนรู้วิถีชีวิตที่วัดของการให้ของการทำบุญของการอะไรหลายๆอย่าง นะเพราะฉะนั้นเองเกื้อกันเกื้อกูลเองเนี่ย มันจะทำให้เรามีความสุขในสังคมของชาวพุทธ เป็นวิถีคนพุทธเป็นวิถีของชาวไทย ที่ มันอยู่มาตราบนานเท่านานแล้วล่ะ
ในการสวดมนต์ของผู้สูงอายุเนี่ยบางคนก็เป็นโรคหลงลืม เมื่อเราได้สวดมนต์ทุกวันจันทร์ก็ทำให้มีสมาธิเกิดขึ้น แล้วก็มีความสามัคคี ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็มีความรักใคร่ปองดองในหมู่ชมรมของเราค่ะ
ขั้นตอนของเราก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าก็เหมือนกับ เราทำวัดเย็นเลย นะก็มีพี่น้องทั้งหมู่บ้านเนี่ยของเรานะครับได้มารวมตัวกัน ได้เวลาปุ๊บพระอาจารย์มาถึงเราก็เริ่ม นะครับ เริ่มจากการพระอาจารย์ได้ปาคาถาธรรมให้พวกเราฟังปาคาถาธรรมเสร็จเนี่ยเราก็ ถึงจะมีการสวดมนต์ สวดมนต์นั้นอาจจะเป็นตามวาระอาจจะมีทั้งแปลและไม่แปลนะครับ ให้พี่น้องเราได้ ได้ทำกิจกรรมร่วมกันแบบนี้
ภะคะวะติสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม มาคะมานพนี่ไปช่วยกวาดช่วยเก็บจนชุมชนนั้นหมู่บ้าน
กิจกรรมทุกวันจันทร์ หมู่บ้านบัวทองเราชื่อว่ากิจกรรม สุขภาวะ กันเธอเราทำไมถึงใช้อย่างนี้ สุขภาวะเนี่ยเรามองกว้างนะ สุขภาวะนี่คือ กาย จิต สังคมและก็ปัญญา เพราะนั้นเองเนี่ย ต้องทำให้ครอบคลุมไปหมดเลย หลักธรรมเองหรือกิจกรรมเองเนี่ยต้องทำให้เข้า ครบทั้งสี่ด้านนี้ นั้นกิจกรรมของเราที่เริ่มกันมาประจำก็คือการเตรียมกายเตรียมใจให้พร้อมด้วยการสวดมนต์ สวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาเพื่อให้เกิดปัญญาก็คือการฟังธรรม แล้วก็สุดท้ายเราบอกแล้วว่า มีความสามัคคีเกิดขึ้นในชุมชนแล้วก็จะมีจิตอาสาต่างๆเข้ามาในการเป็นครูสอน การบริหารเช่นโยคะในสวนอะไรอย่างเนี้ยเพราะนั้นสี่ สี่ประเด็นนี้ กายจิตสังคมปัญญา มันจะได้ครอบคลุมหมดเลยในกิจกรรมในทุกวันจันทร์
กิจกรรมที่จัดขึ้นมี วันอังคารวันพุธวันพฤหัสมีการสวดมนต์นั่งสมาธิและบริหารจิตด้วยเพลงแล้วก็ บริหารร่างกายโดยยางยืดเหยียดแล้วก็บางครั้งก็มีการตีกลองยาวนะคะซึ่งวันพฤหัสจะมีพระอาจารย์มานำสวดมนต์ทำวัดเช้านะคะ เพื่อให้ผู้สูงอายุของเราได้สนุกสนานนะมีความสุข แล้วก็คลายเครียดก็คือเขาไม่ซึมเศร้านี่คือสิ่งที่เราได้ผลในการที่ผู้สูงอายุมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็เขาสนุกไปด้วยเพลงแล้วก็เกมนะคะ นี่คือสิ่งที่ได้ประโยชน์กับผู้สูงอายุ
หมู่บ้านรัตนาธิเบศรนี้เป็นธรรมะสู่ชุมชนเราเรียกว่า ธรรมะสำหรับผู้สูงอายุทำไมว่าธรรมะผู้สูงอายุเพราะว่าเป็นชมรมผู้สูงอายุ ของตำบลบางรักพัฒนา นั้นธรรมะหลักๆก็คือธรรมะสำหรับผู้สูงอายุ ก็หยิบประเด็นของสังคม นะประเด็นของต่างๆที่จะ พูดคุย เราก็จะนำด้วยการสวดมนต์ก่อนนะเจริญสมาธิภาวนาแล้วก็บรรยายธรรม แต่สิ่งที่ เห็นชัดเจนก็คือความตื่นตัวของผู้สูงอายุ ความสุขของผู้สูงอายุ
โอ้เดี๋ยวนี้ตั้งแต่เกษียณเนี่ยไม่ค่อยได้ไปแต่น้อยมากเพราะว่าเราเลี้ยงหลานเล็ก แล้วพ่อแม่เขาทำงาน แต่ก็ส่วนมากจะได้ใส่บาตร ใส่บาตรแถวในเนี้ยเอาหลานใส่บาตรด้วย
อย่างผู้สูงอายุก็คือคุณตาที่บ้านอย่างเงี้ยใช่ไหมเอ่อคุณตาเขาเป็นอัมอัมพฤกษ์ครึ่งซีกมันก็จะลำบากหน่อยถ้าจะพาไปแต่ก็ แต่ก็บางบางทีก็พาไปนะคะแต่ว่าไม่ได้บ่อยมากเท่าที่แบบคือไม่ได้ทุกครั้งที่ครอบครัวจะไป
โอ้สวย เยอะแค่เรามาเจอกันเนี่ยเกิดความสามัคคี
เหมือนเอาวัดมาไว้ตรงนี้นะครับถึงได้นิมนต์พระอาจารย์มาให้อยู่ที่ตรงนี้ในวันพฤหัสนะคะ เพราะว่าคนแก่ที่อยู่กับเราเนี่ยไม่สามารถไปได้และลูกหลานก็ทำงานนะคะ ตรงนี้สะดวกที่สุดที่ท่านสามารถเดินได้ช่วยตัวเองได้ก็คือมาสวดมนต์ร่วมกันบางคนเนี่ยเขาก็เอาลูกเข้ามาสวดมนต์นะเราไม่ว่านะคะเอาลูกเข้ามาสวดมนต์และจัดกิจกรรมต่างๆเขาสามารถเอาเด็กๆมาได้เราไม่ได้กีดกั้นในส่วนนี้เราก็อยากจะปูพื้นฐานให้กับเด็กในชุมชนเนี่ยได้รักเกี่ยวกับ ทางธรรมะทางศาสนาเพื่อปลูกฝังให้เขาเป็นคนดีของสังคมต่อไป
ในการสวดมนต์เนี่ยนะคะก็ทำให้ผู้สูงอายุที่ไปวัดไม่ได้นะคะก็ได้พบพระอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเมื่อเรามาสวดมนต์แล้วนะคะผู้สูงอายุที่ไปวัดไม่ได้เนี่ยก็จะได้ออกจากบ้านมาสวดมนต์เพราะบางคนเนี่ยสุขภาพร่างกายนะคะอาจจะเดินไม่ไหวอะไรไม่ไหวอย่างเมื่อกี้นี้ก็เห็นที่นั่งวีลแชร์มาก็ได้สวดมนต์ได้เจอพระแล้วก็อย่างหนึ่งก็ได้พบเพื่อนทำให้จิตใจเบิกบานนะคะ
คือผู้สูงอายุเนี่ยการเดินทางค่อนข้างลำบาก หนึ่ง การไปวัดไปวาหรือขึ้นศาลาเนี่ยนะ การเดินทางเนี่ยสักไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องระยะไม่ต้องไกลมากหรอกครับสักห้าร้อยเมตรหรือกิโลนึงเราก็แย่ละใช่ไหมอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยท่านได้มีโอกาสนะ มาบอกบุญหรือว่า หนึ่งทางวัดก็ได้เขาเรียกว่าพระอาจารย์ก็ได้สร้างบุญ กุศลนะ กับตัวเองแล้วก็สร้างบุญกุศลให้กับชุมชนแล้วก็ชุมชนเนี่ยก็ได้มีโอกาส ได้สร้างบุญสร้างกุศลได้รับรู้ นะ หลักธรรมปาฐาธรรมหรือข้อศีลธรรมต่างๆหรือ จะได้เข้าใจมากขึ้นว่าอ่ะบทสวดเนี่ยมันสอนอะไรเราบ้าง อย่างนี้เป็นต้น นะอย่างนี้คิดว่าน่าจะครอบคลุมอะนะ เพราะว่าถ้ามาเขาเรียกว่าเป็น แทนที่ว่าจะต้องเข้าไปหาใช่ไหมก็ กลับมาหาดีกว่าอย่างเงี้ยก็จะให้ชุมชนนั้น ได้ได้ตระนึกตระหนักขึ้นดีขึ้นแต่เวลามีกิจกรรมสำคัญสำคัญก็เราก็ไปรวมที่ ตรงนู้นบ้างใช่ไหม ไม่ใช่ว่าจะเพราะที่นี่ที่เดียวนะก็ถือว่าวัดให้ความสำคัญกับชุมชนชุมชนให้ความสำคัญกับวัด อย่างนี้เป็นต้น
คนในชุมชนก็มีความสุขขึ้นค่ะมีความสุขนะคะพอถึงเวลาสมมุติว่าเราจะต้องมาสวดมนต์กันเก้าโมงครึ่งเนี่ยเก้าโมงเนี่ยเขาจะมานั่งรอแล้ว เพื่อที่จะทำกิจกรรมด้วยกัน นั่นก็คือแสดงว่าเขาเขาชอบที่จะมาตรงนี้พอถึงเวลาปุ๊บต้องมาละบางวันเราสมมติว่าเราไม่ได้สวดมนต์เราไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเขาก็จะถามแล้วทำไมเราไม่สวดมนต์เราไม่มีกิจกรรมวันนี้เขาก็จะติดตามเราตลอดเลยนะคะ
มีกิจกรรมร่วมกัน มันก็เกิดความรักใคร่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อย่างถ้าป้าไปไหนมีเอ่อไปกลับมาป้าก็ ซื้อขนมซื้ออะไรเอามาฝากตอนที่สวดมนต์มั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำบุญร่วมกันเวลามีกิจกรรมก็ชวนว่าใครว่างก็ไป มันก็เลยรู้สึกว่ามีความสุข ทำให้เรา ได้หัวเราะได้ ยิ้มแย้มแจ่มใสซึ่งกันและกัน
ได้รู้จากธรรมะของพระคุณเจ้าที่มาสอนในตอนที่วันพฤหัสนะครับท่านที่มาสอนธรรมะด้วยแล้วก็ฉันอาหารเพลด้วยครับถ่ายทอดความรู้เรื่องการเป็นอยู่ของ ของผู้สูงอายุ ไม่ให้ใจร้อนให้รักษาคุณงามความดีที่เราทำมาไว้ก่อนให้เพื่อเป็นตัวอย่างของลูกหลานสืบไป และให้ช่วยกันรักษาประเพณีอันดีงามของผู้สูงอายุไปด้วยนะครับ
ผู้สูงอายุในชมรมเองเนี่ย เป็นผู้สูงอายุที่สูงด้วยปัญญา เพราะว่าเขาผ่านวันผ่านเวลาผ่านประสบการณ์อะไรมาเยอะ กลายเป็นว่าบางสิ่งหลักธรรมต่างๆเนี่ยอาตมายังได้จากจากผู้สูงอายุด้วย จากคำพูดจากความคิดแนวคิดของท่านของโยมเขา เพราะนั้นเองเนี่ย โครงการธรรมะสู่ชุมชนสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยเป็นการ แลกเปลี่ยน พูดคุยธรรมะแล้วก็เป็นการสร้างสรรค์ กิจกรรมร่วมกันมากกว่าโดยความมีส่วนร่วม ปัญหาสังคมปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหาอะไรต่างๆบริบทเมืองบริบทชุมชนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เพราะนั้นเองพระที่ทำงานเผยแผ่ตรงนี้เองเนี่ยท่านต้องรู้บริบทของชุมชนด้วยว่าชุมชนนั้นมีบริบท มีพฤติกรรมหรือมีปัญหาอะไร เราก็นำธรรมะนั้น ไปพูดไปแนะนำให้กับชุมชน อย่างที่บอกว่าเราเป็นชุมชนชาวพุทธเนาะ ชุมชนชาวพุทธนี่จะอยู่ด้วยความสันติ ความสงบ และเมื่อใดที่เราได้ทำงานของพระเองเนี่ยคือการเผยแผ่เรียกว่าเป็นการเผยแผ่เชิงรุก ที่ถามว่าทำไมเป็นการเผยแผ่เชิงรุกเพราะว่า เราออกจากวัดเข้าหาชุมชนต้องรู้บริบทของชุมชนด้วยว่าชุมชนนั้นมีบริบท มีพฤติกรรมหรือมีปัญหาอะไร เราก็นำธรรมะนั้น ไปพูดไปแนะนำให้กับชุมชน เสมือนว่าเขาสามารถใช้ธรรมะในการดำรงชีวิตใช้ธรรมะในการแก้ปัญหาให้ตรงกับ จุดหรือปัญหาที่เกิดขึ้นแต่เมื่อใดที่เขารู้แล้วเนี่ย เขารู้แล้วพฤติกรรมต่างๆก็จะเปลี่ยนไป ฉะนั้นหนึ่งเราจะเห็นได้ชัดว่าพฤติกรรมเขาจะเปลี่ยนไปมาก สิ่งที่เขาว่านั่นคือปัญหาแต่เมื่อใดที่เราบอกว่านี่จริงอ่ะพุทธศาสนามีหลักธรรมอย่างนี้จะแก้ได้นะเข้าในเปิดเขาเลยรู้ว่าอ๋อมันไม่ใช่ปัญหาและก็ช่วยกันแก้สองก็คือพฤติกรรมที่เราเห็นได้ชัดมากก็คือ ความสามัคคีเกิดขึ้นในชุมชน เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ทุกคนต่างมีใจเดียวกัน มาร่วมกัน จึงเกิดความสามัคคีกัน เพราะนั้นการทำงานของของพระเองเนี่ย ต้องคิดตลอดเวลา ที่สามารถเอาธรรมะหลักธรรมเนี่ยให้กับชุมชนแต่ละชุมชน ปัญหาของผู้สูงอายุมันก็เป็นตามธรรมชาตินะเนาะเนี่ยก็เรียกเป็นหลักธรรมอ่ะ คือทุกคนฝืนธรรมชาติไม่ได้อยู่แล้วนั้นความแก่ความเจ็บ อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นไปโดยตามธรรมชาติ แต่ผู้สูงอายุเนี่ยที่มาร่วมชมรมเนี่ย เขาก็บอกแล้วว่าสูงด้วยปัญญานะเขารู้ถึงความสภาพความเป็นจริงว่าทุกคนเนี่ย เกิดแก่เจ็บตายแต่เขาไม่ได้ทุกข์มากมาย ใช่ไหมเขาไม่ได้ทุกข์มากมายเพราะอะไรเขามีธรรมะในการครองจิตเขามีธรรมะในการดำเนินชีวิตเพราะนั้นถ้าเขารู้หลักธรรมแล้วแล้วก็จะไม่ทุกข์เรื่องนั้นแต่ เรื่องสุขภาพเนี่ยมันก็เป็นตามธรรมดา เมื่อมันเป็นตามธรรมดาแล้วเนี่ยเราก็มีการดูแลซึ่งกันและกันเช่นใครเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ไปเยี่ยมกันให้กำลังใจกันใครอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ไปเยี่ยมกันให้กำลังใจกัน กำลังใจตรงนี้แหละมันเป็นยาที่วิเศษมาก บางทีเราไปเยี่ยมผู้อยู่ในชมรมเองเป็นผู้ป่วยติดเตียงเองเนี่ย โอ้โห ยิ้มแย้มแจ่มใส บางคนนี่ถึงกับ รู้พฤติกรรมรู้อาการเลยว่าใจมันดีอ่ะ ฉะนั้นการเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงหรือเยี่ยมผู้ป่วยในชุมชนเนี่ยเราจะมี ทุกอาทิตย์อยู่แล้ว การเยี่ยมกันการพูดคุยการการให้กำลังใจเนี่ยมันเป็น อะไรที่วิเศษมากเป็นยาที่วิเศษมากยิ่งมีพระนำเข้าไปเรียกว่าเป็นธรรมะโอสถเข้าไปด้วยแล้วเนี่ย มันจะช่วยได้เยอะเลย จากหนัก ให้เป็นเบาได้ ดังนั้นกำลังใจของชมรมหรือกำลังใจของทุกคนเนี่ย มันช่วยกันได้
อันนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะ ผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงเนี่ยของเราก็ไอ้ที่ติดเตียงเราก็จะมีคนไปดูแลไปไปเหมือนกับผู้สูงอายุที่ทำกิจกรรมเสร็จ ผู้สูงอายุที่คนไหนที่ติดเตียงเราก็จะมีไปดูแลไปเพื่อที่จะแบ่งปันความสุขให้แก่กันและกันนะคะ
ถ้าเรามีอะไรในในชมรมของเราไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยคนใดคนหนึ่งนะคะเราก็จะ ไปเยี่ยมนะคะไปเยี่ยมไปหากันแล้วก็ไปคอยถามคอยถ่ายว่าคนนั้นไม่มาเป็นอะไรหรือยังไงค่ะเราก็คอยดูซึ่งกันและกันตลอดเวลานะคะแต่ที่สำคัญก็คือหนึ่งเรามีความเมตตารักใคร่ปองดองกันเป็นหนึ่งเดียวกันในการสวดมนต์ของแต่ละครั้งนะคะ ค่ะ
ก็สำหรับนะคะ ในเขตตำบลบางรักพัฒนานะคะก็เป็นชุมชนเมืองก็มีประชากร ประมาณสัก สองหมื่นเจ็ดพัน ร้อย คนนะคะก็ผู้สูงอายุประมาณ เจ็ดพัน เศษนะคะตรงนี้ที่ที่ที่พบอยู่ในชุมชนนะคะที่เครื่องที่อยู่ในที่ขึ้นทะเบียนแล้วก็ไม่ขึ้นทะเบียนบริบทในการลานสวดมนต์นะคะแล้วก็ธรรมะสู่ชุมชนซึ่งผู้สูงอายุหลายๆท่านที่ป่วยนะคะก็ไม่มีโอกาสออกจากบ้านก็อยู่กับลูกกับหลานแต่เมื่อมีลานสวดมนต์ตรงนี้นะคะก็เชิญชวนให้เขามาได้สวดมนต์ได้พบปะได้แลกเปลี่ยนก็ทำให้สุขภาพจิตเขาดีนั้นโรคกับโรคทางกายนะคะเมื่อเจ็บป่วยแต่ถ้าใจป่วยด้วยนะคะโรคก็จะมีความรุนแรงมากขึ้นแต่สำหรับสมาชิกหลายท่านที่มาอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานหรือความดันหลังจากที่ได้มารวมกลุ่มกันมาสวดมนต์กันแล้วก็ได้รับความรู้เรื่องสุขภาพก็ทำให้เขามีสุขภาพที่ดีขึ้นเมื่อยามเจ็บป่วยก็มีทีมสมาชิกชมรมอะค่ะเข้าไปให้กำลังใจพระอาจารย์ก็ไปเยี่ยมเยียนก็ทำให้เขาเนี่ยได้มีกำลังใจและมีพลังแล้วก็สามารถกลับคืนสู่สภาวะปกติได้หลายราย บางบางรายที่มีการเจ็บป่วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในเรื่องของการสูญเสียนะคะเราสมาชิกชมรมก็ตามไปให้กำลังใจแล้วก็ไปส่งเขาในวาระสุดท้ายอันนี้ก็ชมรมทำมาเสมอมาเจ็ดปีค่ะ
รู้สึกว่าดีค่ะ มันเหมือนกับ เมื่อเมื่อสมัยก่อนที่ว่าครอบครัวเราเนี่ยเพื่อนบ้านเรารู้จักกันหมดเลย แต่เมื่อย้ายมาอยู่เนี่ยสิ่งแวดล้อมต่างๆทำให้เราต่างคนต่างอยู่ ไม่เกื้อกูลกัน แต่ตั้งแต่มีชมรมเนี่ยรู้สึกว่าเราจะเกื้อกูลกันค่ะ รู้สึกว่าจะดีกว่าเดิมขึ้น ก็อยากให้ทุกทุกชมรมหรือทุกหมู่บ้านเนี่ยทำกิจกรรมแบบนี้ค่ะ
ก็ชอบค่ะก็ดีแล้วก็ทำให้คนสูงอายุมีความสุข นะคะ คนที่ ไปวัดหรือไปอะไรไม่ได้ก็ได้ตรงนี้และเรามีเพื่อนเยอะ จากที่เราอยู่แต่บ้านเราไม่รู้จักใคร พอเรามาจุดนี้เรามีเพื่อนเยอะมากมีสมาคมที่ กว้างนะมีอะไรที่เล่าสู่กันฟัง มีทุกอย่างที่แบบเราเป็นมิตรกันนะคะจากที่เราไม่รู้จักกัน เรากลายเป็นมิตรเราไปตรงไหนเราก็ยิ้มให้กัน ค่ะทักทายปราศัยกัน
ความสัมพันธ์ในหมู่ในชุมชนในหมู่บ้านระนานเบศ เป็นที่รักใคร่นับถือกันมากครับนับถือไม่จะทำกิจการอะไรก็ร่วมจิตใจกันมาดีมากครับจะนัดอย่างอาจารย์จะนัดมาที่ชมรมนี่ทุกคนก็มาร่วมจิตใจกันมาหรือว่า ประธานหมู่บ้านจะร่วมทำกิจการอะไรนัดมาหรือว่าจะลงทะเบียนอะไรต่อไปนี่ก็ ร่วมใจกันดีมากครับรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีกันดีมากครับ
ก็พัฒนามีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะมีความสามัคคีในหมู่คณะของผู้สูงอายุเวลาเรามีกิจกรรมอะไรคือข่าวสารบางคนไม่รู้บางคนอยู่บ้านไม่ได้มาเนี่ยเขาก็จะส่งถึงกันมีการสื่อสารกันมากขึ้นนะคะการเกื้อกูลกันในนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะในสังคมไทยเราเดี๋ยวนี้มันก็จะลดน้อยถอยลงแต่ยอมรับว่ากลุ่มผู้สูงอายุของเรายังมีการเกื้อกูลกันมากเพราะเช่นถึงเวลามีอะไรก็มาแบ่งปันกันนะคะถึงเวลาสมมติว่ามีอาหารอะไรบางคนมีเล็กมีน้อยก็ต้องเอามาแบ่งปันกันตรงนี้มานั่งทานด้วยกันอย่างนี้ค่ะจริงๆอยากให้ให้ให้ทุกส่วนนะคะไม่ใช่เฉพาะผู้สูงอายุในสังคมเราเนี่ยการเกื้อกูลกันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะสมัยนี้ แม้แต่ในครอบครัวมันมีความห่าง ความเกื้อกูลกันมันก็จะน้อยลงก็อยากจะแต่จริงๆแล้วของเราตรงเนี้ย เราก็มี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 คือแนวคิดตรงเนี้ยเอามาใช้กับผู้สูงอายุแล้วก็นำกลับไปใช้ที่บ้านได้ค่ะ
ซึ่งสมัยก่อนนี้ไม่เคยมีกิจกรรมแบบนี้ใช่ไหม พอเราได้มีสวดมนต์ที่ลานธรรมเนี่ยนะ อ่าก็ ก็มีคน ได้บริจาคพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ มาประจำไว้ที่หมู่บ้านของเรานะครับก็ทำให้เรานั้น ได้ เป็นสุดศูนย์รวมใจมากขึ้นนะทำให้ผู้คนเนี่ยในหมู่บ้านเราเนี่ยได้มีกิจกรรมในทางพุทธศาสนามากขึ้นแล้วก็ทำให้ ทุกคนเนี่ย รู้ เขาเรียกว่ารู้ในธรรมะรู้ผิดชอบชั่วดีนะ ทำให้ชุมชนเรามีความสุขมากขึ้นทำให้เราทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสได้สร้างบุญ ได้มีโอกาสได้ ทำบุญระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะที่สั่งสอนเรามานะครับกิจกรรมต่างๆเนี่ยที่ได้ทำกันเนี่ยก็เหมือนกับว่าได้ ให้เราเนี่ยนำหลักธรรมต่างๆเนี่ย นำไปใช้ชีวิตประจำวันในบ้านของเรา แล้วก็ยังได้นับถือศีล ให้รู้จักศีลธรรมมากขึ้นและนอกจากนี้ก็ยังส่งเสริมให้คนแก่คนเฒ่าเนี่ยได้มีสมาธิมีสมองที่ดีขึ้น ในการได้สวดมนต์ ก็จะเป็นอย่างนี้
คือจริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมตรงนี้นะคะเราอยากให้ทุกหมู่บ้านทำนะคะทุกชุมชนเนี่ยทำถามแล้วมีส่วนดีไหมมีส่วนดีเพราะอย่างน้อยการสวดมนต์เมื่อเราสวดมนต์แล้วแต่ละชุมชนเนี่ยอย่างน้อยก็ขัดเกลานะคะกล่อมจิตใจแล้วก็ให้ผู้ใหญ่ในชุมชนนั้นได้เจอกันไม่ว่าจะคนแก่คนพิการหรือยังไงก็ได้ออกจากบ้านมาแล้วก็ทำให้ชุมชนนั้นมีความรักใคร่สามัคคีปองดองกันอยากให้ทุกชุมชนนะคะถ้าเผื่อคิดจะทำทำได้เลยค่ะนะคะ อยากให้มีการสวดมนต์แล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันกับผู้สูงอายุนะคะ
มาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย หนึ่งเราเป็นกันเองเกิดความสามัคคีนะคะแล้วก็ เป็นเพื่อนกันการที่เราให้รับประทานอาหารอยู่ด้วยกันร้องเพลงด้วยกันผู้สูงอายุก็มีความสุข นะคะ